Merry Christmas ครับทุกคน
อ่าสมมติว่าปีนี้เราอยากได้ของขวัญจากซานตาคลอสเนาะเราจะอ้อนยังไงให้ซานตาคลอสให้ของขวัญเรา ลองอ้อนคนข้างๆสมมติว่าเขาเป็นซานตาคลอสอยู่อยากได้เลยขอเลย
อ้าว
อ้าวพี่เอาพี่เอาด้วยผมก็รออยู่
อ๋อพี่พี่อ้อนเหรอได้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 พี่พี่อ้อนก็ได้เอา
เอาเจอ้อนก่อน
โอ้โหพี่เอา
เอออ้อนก่อนขอน้องแล้วขอ
ต้องเป็นซานต้าหรือว่าต้องเรียกว่าอะไร
ซานต้าโตโต้
แซนโตแซนโต
ซานต้าโตโต้ครับ
แซนโตครับไม่ใช่แซนต้าโตโต้แซนโตครับ
ซานโต้ครับปีนี้ไปเที่ยวด้วยกันไหมครับ
อ้าวนี่คือของขวัญ
ก็โต้ไง
อ้อนขนาดนี้แล้วซานต้าได้ไหมซานโต้ได้ไหม ได้ไหมให้ไหม
ก็ต้องได้สิครับ โอเคครับ
ให้แล้วอ่ะ โตโต้ลองอ้อน
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปตัดเป็นหมวยอีกอ่ะ
โตโต้ลองอ้อนเอ็นเจดูว่าซานต้า
ขออะไรอะครับ
ขออะไรก็ได้ที่หนูอยากได้
แซนต้าเอ้ยแซนเจครับ ขอของขวัญหน่อยครับ
อยากได้อะไร
เอาจริง
เอ
เอาเยอะ
อนาฬิกาไปเลยลูกไป หลักล้านขนาดนี้
งาน
ให้ไหมซานต้าให้ไหม
ไม่ให้ไม่ให้ งั้น
เอาอีกเรือนหนึ่งอีกเรือนหนึ่งเดี๋ยวมาให้ใส่
อีกเดือนนึงคือ
อีกเรือนหนึ่งที่เคยใส่อ่ะเรือนสีน้ำตาล
ให้แล้วเขาให้แล้วเนาะ
ที่ใส่
ให้ใส่
Merry Christmas ครับ
Merry Christmas ครับ